สวัสดีครับทุกคน วันนี้อยู่กับรายการยาจกรีวิว อี พี ที่สิบสองแล้วนะครับอ่ะ เรื่องที่ผมหยิบยกมาในวันนี้คือเรื่องสัญญาวิวาห์ลวงครับ ก็เป็น แอล ซี ใหม่ของพี่สยามเหมือนเคยนะ ก็อ่านเสร็จก็รีบรีวิวเลยอ่ะ เดี๋ยวเรามาดูปกในปกนอกของเรื่องนี้กันก่อนนะครับ อ่านี่ปกนอกครับ ด้านข้าง story เป็นของโทโมะทานากะ แล้วก็ภาพวาดเป็นซารุโมโรโบชินะครับ ด้านหลัง มีเรื่องย่อแล้วก็ราคา เก้าสิบห้า บาท เหมาะกับสำหรับอายุ สิบห้า ปี ดราม่า มิสเตอรี่ โรแมนต์ ใช้กระดาษสมูทไบพัดปกติของพี่สยามเลยครับ ส่วนปกด้านในก็จะเป็นคล้ายๆปกด้านนอกเลยนะ จะเป็นรูปผู้หญิงเหมือนกัน เดี๋ยวด้านหลังก็จะเป็น เรื่องย่อใช่ไหม เขาเรียกตอนสั้น ตอนสั้น นิดๆหน่อยๆ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูเนื้อเรื่องคร่าวๆของเรื่องนี้กันครับ จะใช้วิธีการเกริ่นเล็กๆน้อยๆเหมือนเดิมเลยนะครับ มา ผมลืมบอกไปนะครับ เล่มนี้มีหน้าสี่ด้วย ประมาณหนึ่ง สอง สาม สามแผ่นนะ ก็เดี๋ยวเรามาเข้าสู่เนื้อเรื่องของเรื่องนี้กันนะครับ ไป เปิดมาด้วยตัวละครขี้เหร่ที่กำลังถูกขอแต่งงานเลยครับ โอ้โห เปิดมาก็หวานเลยเนาะ อ่ะ สามสิบนาทีก่อนที่จะเกิดเรื่องเรื่องนั้นครับ เขาคือคุณโยโกะอายุ สิบแปด ปี ตั้งใจจะฆ่าตัวตายนะครับ สาเหตุเพราะเขาน่ะขี้เหร่มากๆ ถูกสังคมรังเกียจแม่ที่เลี้ยงมายังไม่ชอบหน้าเขาเลย ขนาดไปสมัครเป็น หญิงขายบริการยังไม่ได้รับเลือกเลยนะครับ เพราะเหตุผลว่าขี้เหร่เกินไป และเงินก็เหลือน้อยเหลือเกิน ก็เลยคิดว่าจะจบชีวิตลงในวันนี้แหละ และก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ นางเอกของเราคือคุณโยโกะเนี่ยอิจฉาอยากมีความรัก แต่เขาก็ไม่ได้โอกาสนั้นนะครับ เขาบอกว่าถ้าได้เกิดใหม่ ขอให้เกิดเป็นคนสวยๆ มีบ้านรวยๆและหนุ่มหล่อมา อยู่ข้างกายนะ แต่แต่ ก็มีหนุ่มหล่อมาช่วยเขาจริงๆนะครับ โอ้หล่อจริงนะ อันนี้เหมือนในเรื่อง Spy X Family เลย คุณอะไร คุณ คุณลอยปะ เหมือนเลย อ่านแล้วเหมือนลอยเลยอะ ลอยมาช่วย <laughs> ก็มาช่วยคุณโยโกะอะครับ ก็หน้าตาสุดหล่อเหลาทำให้คุณโยโกะเราเขินตัวบิดเลยแหละ แล้วก็บอกว่า ผมกับคุณมาแต่งงานกันไหมครับ ถ้าเป็นผู้หญิงนะ ก็ต้องตกใจแล้วผู้ชายหล่อๆมาขอแต่งงาน บ้าบอยังไม่รักกันเลยนะ ก็เหตุการณ์ก็มารุมมาตุ้มอย่างเงี้ยครับ จับพลัดจับผลู ก็คุณโยโกะก็ได้ไปกับ ผู้ชายคนนี้ ก็คือคุณฮิริฮาระ คิริฮาระ เรียกว่าพระเอกละกันชื่อเขายาว พระเอกก็พาไปคอนโดสุดหรูของตัวเองนะ ก็เป็น ผู้ชายที่โปรไฟล์ดีครับ มีบ้านหรูคอนโดหรูรวยหล่อ เป็นสเปคของสาวๆเลยแหละ ก็ดูแลกันอย่างดีครับ แล้วก็ มีเหตุผลที่จะขอแต่งงานก็คือมีเงื่อนไขนั่นแหละ บอกว่า อยากให้คุณโยโกะ ศัลยกรรมครับ เพราะเขามีเบ้าหน้าที่ อยู่ในอุดมคติของเขานะครับ คุณโยโกะก็ไปคิด ว่า จะทำไงดี จะศัลยกรรมดีไหม หรือว่า จะศัลยกรรมเขาแล้วก็เอาไปทำทารุณกรรมไปขาย เอาไปขาย ไปยิงส่วนเอาไปขาย คิดมาก คิดไปคิดมา แต่สุดท้ายนะครับ เขาก็ ยินยอมที่จะศัลยกรรม เพราะอย่างน้อยๆหน้าตาสุดขี้เหร่ของเขามันก็จะได้หายไป แล้ว เรื่องราวในอดีตเขาจะได้ลดทอนลงนะครับ เขาก็ตอบตกลงค่ะ นี่อาจจะไม่ใช่นรกที่ฉันเคยอยู่ ก็คือจะเปลี่ยนแปลงไปแล้ว นี่ หวานนะ ดูเหมือนหวานมาก แต่ก็ มีเหตุผลที่ทำแม่งทำแม่งใจอยู่ ทำไมคุณ พระเอกของเราเนี่ย ถึงอยากให้ศัลยกรรมขนาดนั้น ก็เวลาผ่านไปหนึ่งปีครับ คุณโยโกะของเราก็ ศัลยกรรมมาเป็นสาวสวยสุดน่ารัก โอ้โห ตาแป๋วเลย ก็เป็นเหมือนคนในหน้าปกนั่นแหละ น่ารักมาก คุณ จะเรียกคุณลอย คุณแม่ของเราก็ ดีใจเลยครับ มีผู้หญิงสาว ที่อยู่ในอุดมคติของตัวเอง มาแล้ว เหมือน เหมือนเขาเรียกอะไร เหมือนเลือกผู้หญิงได้ ก็คือให้ศัลยกรรมเจ๋งเจียว เขาก็หวานกันอยู่นะ แต่ โชคร้าย เขาเรียกว่าโชคร้ายในโชคดี หรือว่าโชคดีในโชคร้ายก็ไม่แน่ใจ คุณภรรยาของคุณพระเอกของเราเนี่ย ก็ไปเปิดเรื่องจุดล่าท้าผีห้าแห่ง ก็คือรายการทีวีรายการหนึ่งครับ แล้วก็หัวข้อว่าแฟ้มคดีสุดพิศวงทั่วโลก แฟ้มเบอร์หนึ่งห้า หนึ่งห้าเก้านะ ก็จะเป็นเรื่องราวสุดพิศวงรอบโลกนะครับ ก็คือคดีที่ยังปิดไม่ได้ ปุ๊บ เปิดมา เอ๊ะ หน้าเหมือนกันเลย สาวสวยคนนี้คือ หน้าคล้ายเหรอ ทุกอย่างครับ ไฝเหมือนกันเป๊ะ คุณโยบอกว่า ไฝนี่ คิดว่าชอบสาวมีไฝก็เลยให้ไปสัก ก็ถึงไปขั้นสักแล้วทำให้เหมือนคนเนี้ยเป๊ะๆเลย เป๊ะมาก เธอเป็นใครกันนะ ดาราเหรอ เธอคนนี้ โอ้โห น่ากลัวมาก เมื่อสิบปีก่อนครับ เดือนสิงหาคม สองศูนย์หนึ่งหนึ่ง ถูกพบเป็นศพในสภาพถูกถลกหนังหน้าออกครับ อืม คุณนางเอกของเราเนี่ย ก็ต้องรู้สึกอะไร กลัวแล้วใช่ไหม ก็จะเจอภาพนี้ครับ ยังหลอนเหมือนกันนะ เรื่องราวตอนที่หนึ่งก็จะประมาณนี้ครับ อ่า ก็เป็นเรื่องราวสุดเขาเรียกอะไรผมจะบอกว่าสุดพิศวงมันก็พิศวงไหมก็คือเรื่องราวที่ จับพลัดจับผลู ไปอย่างนั้นได้ยังไงเนาะก็คือผู้หญิงขี้เหร่คนหนึ่งกับ ชายหล่อคนหนึ่ง มาเจอกันในวันที่ผู้หญิงจะตัดสินใจจะจบชีวิตตัวเอง แต่ก็ช่วยเหลือกันแต่ก็เหมือน ตกนรกขุมที่หนึ่งไม่พอผู้ชายมาช่วยให้ตกลงลึกอีกมัน เป็นเรื่องราวของคดีต่างๆสนุกใช้ได้ สนุกเลยแหละครับเดี๋ยวเรามาดูเนื้อ ไม่ใช่เนื้อเรื่อง ลิ้นพันหมดแล้วตอนเช้าๆขออภัยด้วยครับมาดูลายเส้นกันก่อนนะค่อยไปถึงอย่างอื่น ลายเส้น ถ้าจะหวานก็หวานหวานดูน่ารักมากคุณโยโกะจะมีความตองตองอองๆเพราะเป็นคนเหมือนถ้าเปรียบเทียบคือเหมือนเด็กต่างจังหวัดเข้าเมืองครับเพราะคุณโยโกะไม่เคยมีโอกาสเข้าร้านอาหารดีๆเพราะจนนั่นแหละครับขี้เหร่ด้วย นี่ น่ารักก็น่ารักส่วนฉากหลอนก็แบบที่เปิดดูก็หลอนจริงๆนะ เดี๋ยว นี่อันนี้ก็หลอน เดี๋ยวทั้งเล่มเนี่ยครับมันจะเป็นเรื่องราว ที่มันจะผูกมัดต่างๆไว้กับคดีของสองคนนี้นะ ว่าทำไมคุณพระเอกของเราถึงอยากให้คุณโยโกะของเราเนี่ย ศัลยกรรมนักหนานะอ่ะ เรื่องราวน่าติดตามเลยครับ ต้องขีดเส้นใต้ด้วยว่าเรื่องนี้น่าติดตามมากๆเลยครับสำหรับคนที่ชอบเรื่องราวที่มีความลี้ลับนิดๆนะ เพราะเรื่องนี้มันจะเป็นเหมือนคดีแค่คดีเดียวที่เน้นมุ่งเป้าดังนั้นคือหาความจริงของเรื่องเรื่องนี้เลยว่า มันเป็นยังไงนะมันเป็นมายังไงนะอะไรประมาณนี้ เรื่องราวก็จะมีความหลอนๆน่ากลัวพระเอกมีความ ยันเดเระ ขออนุญาตใช้คำนี้เลย มีความยันเดเระนิดนึงนะเดี๋ยวคำแปลยันเดเระขึ้นให้นะครับ พระเอกมีความยันเดเระมากๆก็เลยโอ้น่าติดตามจริงๆว่า พระเอกเนี่ยมีความเก็บกดอะไรต่างๆหรือว่ามีเหตุการณ์อะไรนะทำไมถึงอยากให้นางเอก ศัลยกรรมให้เหมือนคนในคดี เมื่อสิบปีก่อนนะครับอ่ะ เรื่องราวของเรื่องนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ ใครอ่านแล้วคิดเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์ไว้นะครับคอมเมนต์ไว้ได้เลยเดี๋ยวผมไปตอบให้นะครับมันจะได้แชร์ประสบการณ์ด้วย แชร์ความรู้สึกต่างๆเพราะเป็น อีกเรื่องเรื่องหนึ่งที่ไม่เคยอ่านแนวนี้นะที่แบบ เหมือนเปิดมาด้วยความหวานละมุนแต่ก็เป็นเรื่อง เบื้องหลังเนี่ยก็เป็นคดีลึกลับนะอ่ะ เรื่องราวของเรื่องนี้ก็จะประมาณนี้ครับถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ผมด้วยครับ อ่ะ คลิปหน้าจะเป็นอะไรก็ฝากติดตามด้วยนะครับบ๊ายบาย